เป็นอย่างไรถ้าแก๊งของ skibidi toilet สีฟ้า และแก๊งของ cameraman สีแดง จะต้องตกลงไปบนหลุมยักษ์นี้ จะเกิดอะไรขึ้นจะรอดหรือไม่มาดูกันเลย ไฮ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมา ถีบไอ้พวก skibidi นะครับลงหลุมนี้ครับทุกคนจับมันจะลงไปที่หลุมยักษ์แห่งนี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยที่แรกว่าจะถีบมันซะหน่อยผมเปลี่ยนแล้วครับทุกคนเอาเป็นการยิงมันดีกว่าครับให้มันลงไปที่หลุมแห่งลึกแห่งนี้เลย มาฮะเรามาจัดการพวกมันลงหลุมนี้ไปเลยเพื่อนขอโทษละกันนะไอ้ cameraman อันนี้คือ TV man นะครับยิงนี่ลงไป เหลือแต่ร่างและวิญญาณโอ้โห มาฮะลายต่อมาคือ TV woman นะครับทุกคนนี่แน่นี่แน่ลงไปเลยเฮ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยเฮ้ยฉันกลัวแล้วเพื่อน ได้เลยเพื่อนงั้นฉันจะขอจับแกโยนลงไปข้างล่างนี่เลยละกันอาชึบนี่ทุกคนเฮ้ยเป็นไงฮะจับมันโยนลงไปข้างล่างนี่นะทุกคนโอ้โหหลุมอย่างลึกเลยนะครับมันลงไปแล้วทุกคนโอ้โหอยู่ข้างล่างนะทุกคนนี่ไงเห็นแต่แสงนะครับมาลายต่อมาก็คือแกนะเพื่อนฉันบอกเลยว่าฉันไม่ไว้แกไว้หรอก นี่เป็นไงเล่าต่อมาก็คือนี่ระเบิดโอ้โห ระเบิดอย่างแรงเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นมาเฟียนะครับมาเฟีย skibidi สีฟ้านี่แน่นี่แน่ต่อมาก็เป็น cameraman สีแดงนะครับเจิบนี่หายไปเลยนี่เรียบร้อยเหลือแต่ร่างและวิญญาณโอ้โหมีหนึ่งตัวที่อยู่ข้างล่างครับเจิบนี่ยิงได้ไหมโดนไหมนี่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 น่าจะไม่โดนนะครับนี่ ไม่โดนเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวขอเพิ่มชุดใหม่ดีกว่านะครับทุกคนมาขอเพิ่มตัวต่อมากันเลยนะครับในรอบนี้ผมจะขอเพิ่มเป็นกองทัพของ เอาทุกตัวแล้วกันนะทุกคนอ่ะก็จะเป็นนี่ TV Man นะครับ ร่างอัปเกรดนะครับแล้วก็ TV Man ร่างอัปเกรด V2 นะฮะ แล้วก็พวกใน TV woman แล้วก็อันนี้ก็เป็น TV Man Multiverse นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ Multiverse ของ PC Man อาชีพนี่ Multiverse Cameraman Multiverse Speakerman แล้วก็อาชีพนี่ Clockman เอาพวกนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอย้อมสีมันหน่อยสิเราจะต้องย้อมสีมันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นสีแดงให้หมดเลยนี่นี่นี่มันเป็นสีแดงหมดเลยเพื่อนนี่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 เฮ้ยอย่างเท่แก๊งฮีโร่สีแดงเฮ้ยเราจะเท่ขนาดนี้ มาหารอบนี้ผมขอถีบมันลงไปหน่อยสิผมจะใช้วิธีการถีบละกันอ่ะ เย็ดเย็ดนี่ถีบเลย เป็นไงล่ะเพื่อน Let's go นี่โอ้โหระเบิดเลยนะครับถีบอย่างแรงเฮ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วงั้นเราเพื่อนนี่โอ้โหระเบิดอีกแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยอย่างแรงเลยครับขอถีบหน่อยนะจ๊ะนี่ลงไปลงไปโอ้ยลงไปแล้วเหลือแต่วิญญาณนะครับต่อมาก็เป็น Multiverse นี่ถีบนี่ระเบิดเลยโอ้โห แรงเกินขอยิงด้วยปืนแล้วกันนี่ นี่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  โอ้โหร่างหายไปแล้วนะครับทุกคนโอ้โห อ่ะรอบนี้นะครับก็ขอเป็นฝั่งของ skibidi บ้างนะครับที่เราจะจัดการให้มันลงหลุมนี้ไปเลยนะครับมาขอเพิ่มธีมของ skibidi toilet ละกันนะครับอาชึบนี่ทุกคนแถมมีร่างนี้ด้วยอาชึบนี่ โอ้โหร่างนี้ครับก็คือ skibidi toilet Erectus นะครับโคตรใหญ่นะครับตัวระดับแบบว่า super titan ครับเอ้ยผมไม่สามารถย้ายมันได้มันใหญ่เกินนะครับ มันใหญ่เกิน map นี้เอ้ยงั้นก็เอาตัวอื่นละกันนะครับอาชึบก็จะเป็น skibidi toilet ระเบิดนะครับนี่เอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมาอาชึบโอ้ย skibidi อะไรวะเนี่ยตัวโคตรเล็ก skibidi เลื่อยหรือว่าสว่านวะเนี่ยต่อมาก็จะเป็นใน multiverse นะครับของ skibidi toilet skibidi หัวกะโหลก ต่อมาก็จะเป็น skibidi ระเบิดเหมือนกันนะครับแถมมี RPG ด้วยนะเนี่ย ต่อมาชึบนี่โอ้โหทุกคนโคตรใหญ่ไอตัวนี้ bomber skibidi เฮ้ยเพื่อนจะโอ้ยจะรอเฮ้ยช่วยจะด้วยจะตกลงไปข้างล่างแล้วเฮ้ยทุกคนมันตกลงไปแล้วทุกคน ขอเพิ่มใหม่อีกหนึ่งตัวละกันนี่ <laughs> ไม่ต้องห่วงโอ้ยตัวนี้ตัวเล็กเกินไม่ต้องห่วงนะเพื่อนแกได้ลงไปอย่างนี้นะโอ้โหไอตัวนี้ก็ตัวโคตรยาวอย่างกับหนอนเลยวะเนี่ย skibidi ตัวต่อมานะครับก็เป็น skibidi นักวิทยาศาสตร์นี่เฮ้ยตัวต่อมานะครับก็จะเป็น skibidi ถังขยะ มาฮะเรามาย้อมสีให้มันกันหน่อยสิ skibidi ผมเอาเป็นสีฟ้านะครับทุกคน skibidi สีฟ้าชึบนี่เฮ้ยอย่างเท่นี่เป็นสีฟ้าเพื่อนนี่สีฟ้าสีฟ้าอ๋อยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยข้าไม่อยากเป็นสีฟ้า สีฟ้านี่ก็เท่เหมือนกันนะเพื่อนนี่เอาไปเป็นสีฟ้าชึบนี่ย้อมสีเป็นสีฟ้าชึบนี่ครบหรือยังเอ่ยเหลืออีกหนึ่งตัวชึบเรียบร้อยนะครับเป็นสีฟ้าละมาฮะเรามาจัดการพวกมันลงหลุมนี้กันไปเลยฮะโดยวิธีการยิงแบบนี้โอ้โหระเบิดเลยนะครับเนี่ยต่อมานะครับไปเป็น skibidi หัวกะโหลกสะกดจิตนี่แน่โอ้ยฉันยังไม่ต่อสู้เลยวะเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยต่อมานะครับก็จะเป็น skibidi ถังขยะนี่โอ้โหระเบิดด้วยฮะ ต่อมาก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ skibidi toilet ไอตัวนี้ก็ระเบิดนะครับต่อมาก็จะเป็นเครื่องล้างจาน skibidi นี่แน่ลงไปเลย ต่อมาก็จะเป็น bomber นี่แน่ระเบิดเหมือนกันนะครับ bomber ต่อมานะครับก็จะเป็น หัวกะโหลก skibidi toilet ระเบิดไปซิ อาทิตย์นี่หัวกะโหลกอันนี้ก็เป็นช่วยฉันด้วยหัวฉันกระตุกโอเคเดี๋ยวช่วยนี่ไงเฮ้ยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายโอ้โหหายไปเลยครับแต่ว่าเหลือข้างล่างอีก2ตัวนะครับทุกคนที่มันยังอยู่ผมเก็บออกมาละมารอบนี้ผมให้มันลองต่อสู้กันหน่อยสิแบบว่าต่อสู้กันอยู่บนปากเหวนะฮะทุกคน ขอเพิ่มฝั่งของ skibidi toilet ก่อนเลยแล้วกันนะครับ จึ๊กนี่มีมาเฟีย แล้วก็ Skibidi Multiverse นะครับ และขออีก Skibidi หนึ่งตัวแล้วกันก็ขอเป็น G-Man บ้างนะครับในรอบนี้ชึบนี่ G-Man ตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะบินผ่านก็เป็น G-Man Woman นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับมาคู่ต่อสู้ของพวกมาในรอบนี้ แกต้องเจอกับแก๊งของ cameraman ของฉันหน่อยนี่ร่างอัปเกรดนะครับเอาทุกร่างไปเลยชึบนี่แล้วก็ร่างนี้โอ้โหอย่างตึงนะครับฝั่งนี้มาแล้วเราก็มาย้อมสีให้กับพวกมันนะครับ ฝั่งของ cameraman ย้อมเป็นสีแดงไปเลยนี่อะชึบนี่ ฝั่งของ Camera เป็นสีแดงนะครับทุกคนส่วนฝั่งของ Skibidi Toilet เป็นสีฟ้า เป็นสองสีแบ่งแยกไปเลยนะครับทุกคน มาดูกันนะครับว่าถ้าสู้กันบนปากหลุมนี้หรือว่าปากเหวนี้นะครับทุกคนจะมีตัวไหนรอดหรือไม่และน้องๆคิดว่าสีไหนจะชนะนะครับน้องๆคนไหนนะครับคิดว่าสีแดงจะชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และน้องๆคนไหนคิดว่าสีฟ้าจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาได้เลย มาดูกันนะครับว่าสีไหนจะเป็นผู้ชนะ Let's go นี่เป็นไงอติของฉันได้เวลาสะกดจิตให้แกลงไป ฮ่าลงไปในปากเหวเลยเฮ้ยทุกคนมีตัวที่ตกลงไปข้างล่างแล้วโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยนี่แฮ่โอ้ยช่วยด้วยฉันไม่อยากลงไปข้างล่างเฮ้ยโอ้โหทุกคนมันลงไปข้างล่างแล้วทุกคนโดนขังอยู่ในข้างล่างนั่นแหละเฮ้ยเผื่อฉันเฮ้ยบังอาจมากแกทำเผื่อฉันได้ปูนะครับเหลือแค่ cameraman ตัวเดียวนะครับและผู้ที่ชนะก็คือ cameraman นี่มาฮะเดี๋ยวขอเอา Skibidi Toilet มาล้างแค้นหน่อยละกันนะครับในรอบนี้ผมก็จะเอาเป็น Skibidi Toilet นักวิทยาศาสตร์นี่แล้วก็ของเพื่อนของมันนะครับชึบนี่มาช่วยล้างแค้นหน่อยสิฮ่าฮ่าข้ามาล้างแค้นแล้วแกทำเพื่อนของฉันได้เลยฉันจะเอาคืนอย่างสะสม นี่มาดูกันนะครับว่ารอบล้างแค้นนี้จะล้างแค้นให้เพื่อนของมันได้หรือไม่ Let's go นี่โอ้โหลูกปืนลูกโคตรใหญ่นะครับเฮ้ยยังโหนะครับนี่เป็นไงอันติของฉันนี่ค้อนอีจะหลบป้องกันเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ค้อนนี่ค้อนทุบหน้าซะเลยค้อนทุบนี่ นี่โอ้ยทุกคนตอนนี้นะครับร่างของ cameraman ระเบิดไปแล้วหนึ่งนะครับตอนนี้ cameraman กลายเป็นแขนขาดแล้วนะครับโอ้ยแกทำฉันแขนขาดฉันไม่ยอมหรอก และผู้ที่ชนะก็คือ cameraman โอ้โหทุกคนถึงร่างจะแขนขาดแต่ก็ยังโหดอยู่นะครับเนี่ย งั้นรอบนี้เราลองมาต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนรอบนี้ขอเพิ่มเป็นตัวใหม่แล้วกันนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยที่น่าสนใจเขาเป็นแก๊งของ G-Man แล้วกันให้กดอาชึบนี้ G-Man ตัวสุดโหดนะครับ เอ้า G-Man บุมเมนแล้วเอาแล้วนี่หว่ารอบเมื่อกี้เลยก็เป็น G-Man 4.0 นะครับ แล้วก็เป็นนี่ multiverse ของ G-Man นะครับ ปืนโคตรเยอะนะครับ มาฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของไอ้พวก G-Man พวกนี้ ต้องเจอกับ Cameraman อัปเกรดโลนะครับ แล้วก็ Speakerman พร้อมด้วย TV Man อัปเกรดชึบนี่ เดี๋ยวขอย้อมสีให้มันหน่อยครับทุกคน ฝั่งของ Cameraman ต้องเป็นสีแดงอะจึบนี่ ฝั่ง Skibidi Toilet ต้องเป็นสีฟ้านะครับ อะจึบอะจึบอะจึบนี่ น้องๆคิดว่าสีไหนจะชนะเอ่ย ใครคิดว่าสีแดงจะชนะคอมเมนต์1มาได้เลยนะครับ และใครคิดว่าสีฟ้าจะชนะก็คอมเมนต์2มาได้เลย มาดูกันนะครับว่า2สีนี้สีไหนจะเป็นผู้ชนะ Let's go เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะตกลงไปหลุมข้างล่างอีกเออชึบนี่เฮ้ยขาฉันเกือบตกลงไปเฮ้ยเพื่อนช่วยฉันด้วยเฮ้ยอย่างนี้ที่ฉันยังไม่ได้ตกไปข้างล่างเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหล่นไปข้างล่างหล่นลงไปไหมเอ่ย หล่นลงไปไหมเฮ้ยทุกคนหล่นไปแล้วหนึ่งนะครับ ด้านบนนี้เหลือใครบ้างเหลือ Skibidi Toilet G-Man นะครับ แล้วก็อัปเกรด TV Man พร้อมด้วย Speakerman เฮ้ยแกทำเพื่อนฉันตกลงไปข้างล่างไอ้ skibidi toilet ฉันไม่เอาแกไว้แน่เอ้ยนี่ skibidi โอ้ยอยากโหดนะครับทุกคนนี่มันเคลื่อนที่ไม่อยู่นะครับ ไม่สามารถจับต้องตัวมันได้เลยนี่ <laughs> เป็นไงล่ะ แน่จริงก็บินขึ้นมาด้านบนสิฉันรออยู่ด้านบนนานแล้วโอ้ยมันขึ้นไม่ขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคนนี่นี่ยังไงเอ่ยเปิด ulti นะเพื่อนได้เวลาเปิด ulti นี่ยิง ulti ใส่ซะเลยเฮ้ย และผู้ที่ชนะก็คือสีแดง แก๊งเป็นผู้ชนะนะครับทุกคน